สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็พามารีวิวทั้งสองกระบอกนะครับ กระบอกที่เห็นนี่ก็คือกระบอกแรกนี้จะเป็นของพี่จักรคนนี้นะครับ ส่วนกระบอกที่สองนี้จะเป็นของผม ก็จะมารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าตอนนี้เป็น CZ สี่ห้าเจ็ด พรีเมียมครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น CZ สี่ห้าเจ็ด วามินนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆครับ เจ้า CZ สี่ห้าเจ็ด พรีเมียมนะครับ ลำกล้องนี้รู้สึกจะมีความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว ส่วนวามินจะมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ ลำนี้จะหนากว่ากันครับ ลำ ถ้าเป็นของของพรีเมียมเนี่ย ข้างบนเนี่ยครับ ข้างบนครับ ข้างบน ลงมาปลายเนี่ยคล้ายๆมันจะรีดลงมาเล็กๆลงมาเรื่อยนะครับ นี่ครับ มันจะข้างบนจะใหญ่ ข้างล่างจะรีดลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนเจ้า วามิน ลำจะหนาตั้งแต่โคนจนถึงปลายครับ ซึ่งจะมีน้ำหนักมากนะครับ เหมาะสำหรับสายเป้านะครับ ส่วนพรีเมียมเนี่ยจะเป็น พวกสายล่า สวยมากนะครับ เจ้า CZ สี่ห้าเจ็ด พรีเมียมนะครับ จะมีลวดลาย ซึ่งตัวนี้จะเป็นลายไม้คล้ายๆเป็นลายเสือนะครับ เขาบอกว่าเป็นลายเสือ อ่า นี่ครับ จะมีรองแก้มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะมีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ เจ้า เจ้า เจ้าพรีเมียม ศูนย์จะเป็น fiber optic นะครับ นี่ครับ แล้วก็ แม็กที่เขามาให้ นะครับ เป็นแม็กห้านัดนะครับห้านัด นี่ครับ จะเป็นแม็กเหล็ก นี่ครับ แล้วก็ลูกเลื่อน อ่า ลูกเคลียร์ก่อนนะครับ ดูก่อนครับ ปลอดภัยนะครับผม ไม่มีลูกกระสุนนะครับ อ่า อันนี้ขึ้น safe ครับ ต้องเหนียวไกก่อนได้ไหม เหนียวไกแล้วก็กดลง อ่า ตอนนี้จะไม่ขึ้นลำ นี่ครับ มาดูเจ้า CZ สี่ห้าเจ็ด วามินนะครับ นี่ครับ จะไม่มีศูนย์หน้าครับ แล้วก็จะไม่มีศูนย์หลัง นี่ครับ จะเป็นแม็กพลาสติกนะครับ ที่เขาแถมมาให้ พลาสติกห้านัดนะครับ นี่ ส่วนส่วนตัวปืนนะครับ อ่า เคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์ปืนครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ ปลอดภัย ก็เหนียวไกเหมือนเดิมกดลง เจ้าตัวนี้มันจะไม่มีรองแก้มนะครับ พันท้ายเป็นท้ายพันท้ายแบบตรงๆนะครับ จะไม่จะไม่งอนเหมือนกับเจ้า CZ สี่ห้าเจ็ด พรีเมียมครับ ตัวนี้เป็นวามิน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยครับ พันท้ายนะครับ จะสังเกตได้ ลำเนี่ยจะไม่โดนพันจะไม่โดนกับพันท้ายนะครับ ช่วงปลาย เหมือนเขาจะทำมาให้มันห่างกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเอากระดาษสอดแล้วก็วิ่งเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งพันท้ายช่วงนี้มันจะไม่ติดกับลำกล้องนะครับ ครับ ความแตกต่างก็แตกต่างกันมากนะครับ จะมีช่วงที่เหมือนกันก็คือช่วง เบ้าลูกเลื่อนเนี่ยครับ จะเป็นชุดเดียวกัน จะแตกต่างพันท้ายแล้วก็ ลำกล้องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูทั้งนี้ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอเคสวยครับอ่าลืมบอกไปนะครับ เจ้าพรีเมียมเนี่ยจะเป็นไกไกขาวครับ เจ้า วามินจะเป็นไก ไกไกสีสีดำนะครับ ก็สวยทั้งคู่ครับ สวยคนละแบบกัน ก็ตัวนี้ก็เน้นสายหน้า ตัวนี้ก็เน้นสายเป้านะครับ เอาไปที่ไหน คลิปนี้ก็ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าก็เปรียบเทียบสองกระบอกครับ คลิปต่อไปเนี่ยอาจจะต้องติดกล้องหรือไม่ก็ยิงให้ดูครับ ว่ากลุ่มกระสุนขนาดไหน คลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ